Yeah. Young K J O G. What what what?
พวกกูดูดมันมีพักยำสบุรีกันจนยับวงไม่ได้นับ นั่งกันอยู่บนเตียงสำนักเพื่อนกูจุดดูดจนสำลัก แก้วที่ผสมเอามาหยิบเอามาจิบกันเป็นพัก ใครว่าโทรมาไม่ได้รับ โทษทีโอจีทำฟิลกูแม่งโคตรดีเลยชะมาเพราะพวกกูดูดไม่ได้พักปอดพวกกูใหญ่เท่ากับยักษ์ไหนว่าใครจะมางัด เอ้ยนี่ไม่ใช่คืนที่สิบสองมึงเป็นเฮียอะไรต้องมาหอน
Hey.
เบาคนที่เฮียกูสยอง เดี๋ยวจะมาหาว่ากูสอน ถ้าเป็นแอคฟิลแอคชิลตามกิวเดี๋ยวจะกูแบ็คคิวตามจริงตามคิวจุดประทัดชิวเดินชิวฟิลพอถึงคิวกูถีบมึงทำปิวจับมึงไถ่ตามเป็นลูกระนาดมึงไม่ต้องสงสัยกูยังไหวตามที่ทุ่มกระชากมึงไม่ต้องประสัยมึงไม่ไหวก็ไปนอนอยู่บ้านบริหารสติแบบนี้ไม่ควรที่จะมานอนสบายสบายอยู่บ้านดีแต่อวยดีแต่พูดดีแต่ภาพมีแต่ควยมึงไม่กูดมึงไม่คูกูจะฟาดมึงจะมาจะมวยจะควยอะไรมันก็จะเข้ามาพาดไอ้สัตว์กะอากะอวยควยกะอากะอ้านสัตว์ เห็นมึงจ้องจะกัดเห็นว่ามึงก้องสลับเห็นว่ามึงจ้องไอสัตว์ได้เข่าพ่อมึงต้องไอสัตว์รีบตายไปตามพ่องรีบตายไปตามพ่องเมียมึงหมกอยู่ตามซ่องเมียมึงหมกอยู่ตามซ่องเปิดทีวีดูทุกช่องเปิดทีวีดูทุกช่องเมียหน้าส้นตีนลอยมาส้นกล้องลอยมากูทุบกล้อง ตอนนี้ขออนุญาตเก็บกูตัวไปล้างบ้องยำสบุรีกันจนยับพวกไม่ได้นับนั่งกันอยู่บนเตียงสำนักเพื่อนกูจุดดูดจนสำลักแก้วที่ผสมเอามาหยิบเอามาจิบกันเป็นพักใครว่าโทรมาไม่ได้รับโทษทีโอจีทำฟิลกูแม่งโคตรดีเลยชะมาเพราะพวกกูดูดไม่ได้พักปอดพวกกูใหญ่เท่ากับยักษ์ไหนว่าใครจะมางัด